สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรายการของ Ford Apple นั่นเองนะวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูม Ford ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย สาม ปีติดต่อกันแล้ว แล้วก็ปี หกแปด ก็จะเป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งอีกเช่นเคย ปีที่ สี่ กันแล้วนะครับถือว่าต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะที่มาใช้บริการที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะอาจจะไม่ได้ซื้อรถกับ Ford Apple อาจจะซื้อรถกับที่ปรึกษาการขายท่านอื่นก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะครับเอาวันนี้นะครับผมมีรถอีกหนึ่งรุ่นที่จะรีวิวให้พี่เป็นเพจได้ดูกันนะเรียกว่าคันนี้เป็นรุ่นเรียกว่ารุ่นยอดฮิตท็อปสุดเลยนะ ราคารถเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเป็นรุ่น Everest Sport Package B นะครับโอ้โหรุ่นนี้ขายดีมากนะมีกี่คันก็หมดเบิกรถกันทุกวันเลยนะที่โชว์รูมฟอร์ดโอ้โหแบบเซลล์ที่นี่ขายดีมากแล้วก็ลูกค้าซื้อรุ่นนี้เยอะด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Ford นะครับก็สามารถติดต่อมาที่ Ford Apple ได้เลยนะมีกระบะ Ranger แล้วก็มีรุ่น Everest ให้ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามโปรโมชั่นต่างๆได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งก็มีนะลูกค้าสามารถเลือกโปรโมชั่นตามที่เราถูกใจตามที่เราต้องการได้เลยนะอยู่จังหวัดไหนประกอบอาชีพอะไรมีไฟแนนซ์วิ่งถึงบ้านส่งรถถึงบ้านนะครับเราก็จะเจอกันวันรับรถสำหรับลูกค้าแล้วก็ที่ปรึกษาการขายนั่นเองนะเจอหน้ากันวันรับรถนั่นเองนะจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่ะวันนี้นะสำหรับคันนี้นะคันนี้เห็นว่าเป็นเหมือนอะไรว่าอะไรเขาเรียกว่าสีเหมือน Raptor นะ Raptor ในสี Code Orange ต้องเพิ่มหมื่นหนึ่งนะแต่คันนี้ไม่ต้องไปเพิ่มนะเพราะว่าคันนี้เป็นสีที่เรา wrap สติกเกอร์นั่นเองนะราคารถ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น รถเดิมเป็นสีอลูมิเนียม silver ก็คือสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะแต่นี้ wrap wrap สติกเกอร์เป็นสีเรียกว่า Code Orange สีส้มเหมือน Raptor นะครับก็เรียกว่าสีนี่แบบจี๊ดจ๊าดฉูดฉาดแบบโอ้โหแบบสวยเลยนะคันนี้นะครับไม่เหมือนใครนะคันนี้คันแรกของโชว์รูมนะที่ wrap เป็นสี Code Orange สีส้มแบบนี้นะครับก็ถือว่าถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดของตัวรถกันนะครับว่าคันนี้ผมเนี่ยแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างเรียกว่าเราเห็นแบบนี้เนี่ยเราต้องคิดว่าเออ ไม่เหมือนใครดีนะอันนี้แต่ผมมาดูกันแต่เรามาเจาะลึก detail รายละเอียดตัวรถกันนะว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้ต้องบอกว่า สวย สวยที่สุดในพระนครแล้วนะสีนี่แบบแป่นมากเลยนะจี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับอ่ะมาดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับเครื่องยนต์นี่ใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับ ซิงเกิลเทอร์โบนะครับแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue สี่สูบแถวเรียงนะครับทำไมต้องเป็นสี่สูบแถวเรียงถ้าเป็นหกสูบล่ะหกสูบก็ไปดีเซล วี หก เลยนะ วี หก ก็จะเป็นหกสูบ สองจุดศูนย์ ก็จะเป็นสี่สูบดูดอัดระเบิดคายของตัว ไอเสียงต่างเขานะก็จะแยกยุ่นกันไปนะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น เครื่อง สองจุดศูนย์ Single Turbo นะมีเทอร์โบหนึ่งลูกก็คือลูกตัวนี้ลูกเทอร์โบหนึ่งลูกนะครับก็เทอร์โบเนี่ยก็เหมือนเป็นเป็นเหมือนแรงผลักดันเป็นเหมือนแรงกระตุ้นให้รถเนี่ยมันสามารถทำรอบของแรงม้าไปได้สุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับก็ถือว่าเครื่องเล็กแต่ได้หัวใจใหญ่ก็คือเทอร์โบนั่นเองนะครับเรียกว่าถ้าลูกค้าแบบ ถามว่าทำไมมันอัตรากินน้ำมันมันเยอะไหมนะต้องบอกเลยว่าคันนี้ประมาณ สิบสี่ สิบสี่ กิโลต่อลิตรนะถือว่าประหยัดมากนะเพราะว่าเครื่องเราเนี่ยเป็นเครื่องเล็กแต่เราเน้นเทอร์โบในการที่จะให้รถเนี่ยมันวิ่งรอบความเร็วได้แบบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเลยนะครับ การปรับตำแหน่งนะครับก็มีของเหลว ของเหลวเนี่ยจะอยู่โซนที่เรียกว่าเครื่องยนต์นะก็คือโซนร้อนนะครับก็มีน้ำยาน้ำยาฉีดกระจกน้ำยาหล่อเย็นนะครับแล้วก็คันนี้เป็นแพ็กเกจ B ด้วยนะ Everest Sport เนี่ยต้องบอกว่าจะมีสองรุ่นย่อยให้เราเลือกนะถ้าเราไม่เอาแพ็กเกจก็จะได้เป็นระบบ standard ของตัวรถนะครับแต่เราเพิ่มแพ็กเกจ ห้าหมื่นแปดพัน ก็จะได้เป็นระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมนะเช่นระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ ระบบเบรกอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control Lane Keeping นะมีให้ครบเลยนะเหมือนเราขับรุ่นท็อปนะครับแต่เราเพิ่มแพ็กเกจเนี่ยเราก็จะได้ระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมถ้าให้ผมแนะนำนะผมแนะนำลูกค้าเอาตัวที่มีแพ็กเกจดีกว่าเราจะได้ระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมซื้อรถราคาล้านห้าได้แพ็กเกจไปอีกโอ้โหคุ้มมากๆเลยนะครับ อ่ะสังเกตง่ายๆคือสปอร์ตเนี่ยถ้าเป็นแพ็กเกจจะเป็นเขาเรียกว่าเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster แล้วนะครับ Electronic Brake Booster เนี่ยจะเป็นเบรกไฟฟ้านะครับทำไมต้องเป็นเบรกไฟฟ้านะครับมีลูกค้าถามมาเยอะมากทำไมต้องเป็นเบรกไฟฟ้าและรุ่น standard ทำไมต้องเป็นหม้อลมเบรกอยู่นะครับ เบรกไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะทำงานควบคู่กับระบบ Adaptive Cruise Control ที่เราใช้งานทั่วไปเช่นเบรกอัตโนมัติกดไอ้รถมันวิ่งอัตโนมัติขับเองเบรกเองนะเขาเราต้องเป็นเป็นเรียกว่าอะไรหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้า Electronic Brake Booster ตัวนี้นะครับถ้าเป็นรุ่น standard เนี่ยจะเป็นแค่ Cruise Control Cruise Control เนี่ยก็ใช้แค่หม้อลมเบรกก็พอเพราะว่าไม่มีเบรกอัตโนมัตินั่นเองนะครับหลักหลักการทำงานก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้านะครับหม้อลมเบรกไฟฟ้ามีตั้งแต่รุ่นไหนนะรุ่น Sport Package รุ่น Titanium Plus รุ่น Wildtrak ยันรุ่น Platinum นะก็ได้ระบบเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster ไปแล้วต่ำจากสปอร์ตที่ไม่มีแพ็กเกจอ่ะก็จะเป็นหม้อลมเบรกอยู่นั่นเองนะครับก็เราก็สังเกตได้ง่ายเลย Sport Package ไม่แพ็กเกจก็ดูแค่ระบบเบรกไฟฟ้าแค่นั้นเองนะครับ อ่าน้ำยาฉีดกระจกเป็นกระปุกสีน้ำเงินแบบนี้เติมน้ำเปล่าได้เติมน้ำยาที่เขาเรียกว่าอะไรน้ำน้ำยาฉีดกระจกได้ก็ ไอ้น้ำยาที่เขาขายตามทั่วไปอ่ะน้ำยารักษาความหนักกระจกก็สามารถเติมได้หยอดได้เลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็แผ่นหม้อกรองอากาศตัวนี้ก็ถือว่า เราสามารถตัวนี้จะเห็นว่าไงมีช่องนะตัวนี้นะเอาไว้ใส่แผงกันหนูได้นะเออถ้าลูกค้าดูคลิปผมนี้นะแล้วอยากอยากได้แผงกันหนูผมก็แถมให้ได้นะถ้าดูคลิปผมนี้นะแล้วอยากได้แผงกันหนูติดก็ ติดให้ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเครื่องยนต์นะครับมาเครื่องยนต์บ้างเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Single Turbo นะครับทำไมต้องรถ Ford เนี่ยทำไมเขาเออมีลูกค้าถามเยอะมากเลยทำไมรถ Ford เขาต้องเอาเครื่องยนต์ไปให้สุดกับตัวรถ ทำไมทำไมถึงทำไมนะอ่าอย่างนี้มันมีการทำหลักการทำงานมันเป็นอย่างนี้ทำไมพวกรถยนต์สปอร์ตรถยนต์ซุปเปอร์คาร์รถยนต์หรูๆเนี่ยทำไมเขาต้องมีเครื่องวางกลางเครื่องวางหลังบางทีเครื่องไปอยู่ข้างหลังด้านหน้าไปที่เก็บของนะครับเขาเรียกว่าเป็นการลดน้ำหนักของตัวรถนั่นเองนะเรียกว่าความ balance ของน้ำหนักรถรถสมัยก่อนเนี่ยเราสังเกตก็คือแบบโหเปิดเครื่องมานี่แบบเครื่องเต็มห้องเครื่องเลยนะแล้วเวลาเบรกทีนี่แบบหัวทิ่มเลยนะครับแต่รถสมัยใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าลดน้ำหนักนะครับ เขาเลยต้องทำเครื่องยนต์เนี่ยไปให้อยู่กึ่งกลางของรถทั้งหมดทำให้พื้นที่ของด้านหน้าเนี่ยมันมีพื้นที่กว้างมากขึ้นด้วยระบายความร้อนได้ด้วยและข้อดีคือตอนนี้เราขับรถไปเกิดชนด้านหน้าปุ๊บพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันมีพื้นที่กว้างมากขึ้นทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่เกิดความเสียหายนะครับเสียหายน้อยที่สุดนะเราสามารถขับรถเข้าเส้นทางเข้าข้างทางได้นะถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีมากๆเลยนะ วิศวกรฟอร์ดเนี่ยผมต้องยอมรับเลยว่าเขาออกแบบดีมากข้อดีเยอะนะระบายความร้อนได้ช่วย save เครื่องยนต์เกิดการชนเนี่ยถือว่า ดีมากนะแต่ข้อเสียไม่เคยเห็นนะข้อเสียก็เอาดีไปก่อนนะประมาณนี้แล้วกันนะครับแผ่นโฟมครอบเครื่องก็ติดมาตั้งแต่รถที่เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยนะกระบะเริ่มต้นยันตัวท็อปเอเวอเรสต์เริ่มต้นยันตัวท็อปมีแผ่นโฟมครอบเครื่องมาให้แล้วกันกันเสียงกันสั่นอ่าเรียกว่าอะไรลดการรั่วซึมของเหลวนะครับแต่ข้อเสียก็มีนะข้อเสียคือหนูชอบกัดนะครับรถใหม่บางทีหนูก็ชอบกัดนะเราก็ต้องหาสเปรย์นะกันหนูฉีดไว้เลยนะครับสเปรย์กันหนูเนี่ยจะมีขายตามพวกช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะครับเราหาซื้อมาเลยนะ กระปุกหนึ่งนะแล้วก็มาฉีดให้ทั่วเครื่องยนต์เลยนะในการดูแลรักษามาให้หนูมากัดสายไฟนะพี่เปิดฝากระโปรงเห็นแล้วว่าหูสายไฟแบบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดรู้ยึกยับไปหมดเลยนะครับหนูชอบมากนะอันเราก็ควรหาสเปรย์ฉีดให้ทั่วเครื่องยนต์ด้วยการกันหนูมากัดนะบางทีแบบโอ้โหกัดสายไฟเส้นหนึ่งขาดนี่เราต้องสไลด์รถเนี่ยเข้ามาโชว์รูมเลยนะเสียเวลาเราอีกนะเออแทนที่เราจะได้ขับรถไปเที่ยวขับรถไปทำงานเออต้องมาเสียรถเข้าศูนย์เข้าเคลมอีกนะก็ป้องกันไว้หน่อยหาสเปรย์กันหนูฉีดไว้เลยนะครับรับประกันห้าปีไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ ห้าปีไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเข้าระยะไหนบ้าง สองพัน โลแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือไม่เกินหนึ่งปีนะครับก็นับไป หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งปีอ่ะ สามหมื่น สองปี สี่หมื่นห้าพัน ปีที่สามแล้วก็เช็ครอบตามระยะของตัวรถนั่นเองนะเอาสมุดคู่มือใบรับประกันเล่มสีฟ้าก็เอามาด้วยในการสแกน คิว อาร์ Code เช็คระยะตามรอบต่างๆนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็พัดลมไฟฟ้านะครับตัวนี้อ่ะถอดออกมาปุ๊บเขาจะมีตัวรีเลย์นะครับกับตัวนี้ตัวนี้สีเทาๆตัวนี้เป็นตัวรีเลย์นะครับพัดลมไฟฟ้าเนี่ยผมต้องบอกว่า ถ้าเปรียบเป็นคนเราเนี่ยก็เหมือนเป็นหัวเป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลยนะถ้าไม่มีหัวใจคนเราก็ไม่มีชีวิตใช่ไหมรถเนี่ยถ้าไม่มีพัดลมไฟฟ้าก็ไม่สามารถขับได้อีกนะครับ พัดลมไฟฟ้าเนี่ยเหมือนเป็นหัวใจสำคัญของตัวรถเลยนะครับวัดได้ทั้งความร้อนของน้ำมันเครื่องวัดความร้อนน้ำมันเกียร์วัดรอบรถต่างๆเนี่ยพัดลมไฟฟ้าถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะฟอร์ดถึงต้อง ออกแบบให้เป็นไฟฟ้านั่นเองนะครับและสังเกตง่ายๆเวลาเราขับรถไปไกลๆเนี่ยขับไปว่าเราขับอยู่กรุงเทพไปเชียงใหม่ขับพันโลใช่ไหมพอเราจอดรถปุ๊บบางทีพัดลมไฟฟ้ายังหมุนอยู่นะครับยังทำรอบหมุนอยู่ลูกค้าไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าเขาจะระบายความร้อนรีดความร้อนของเขาตามตามกล่องที่ Ford เนี่ยเขาวางโปรแกรมเอาไว้นะครับเราก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนคนก็เป็นเหมือนหัวใจเลยนะถ้ามีถ้าไม่มีหัวใจคนเราก็ไม่มีชีวิตอยู่ใช่ไหมอ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะพัดลมไฟฟ้าเป็นเหมือนหัวใจสำคัญทั้งหมดของตัวเครื่องยนต์เครื่องรถทั้งหมดเลยนะครับ อ่าท่ออินเตอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นท่อยางนะเราไปเปิดดู รถที่เป็นดีเซล วี หก ของ Ford เนี่ยเขาจะเป็น composite จะมีแบบความแข็งแรงของตัวท่อใช่ป่ะทำไมต้องใช้ composite เพราะว่าสามเครื่อง สามพัน เนี่ยเวลาอัด boost ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนัก แต่เครื่อง สองพันทำไมต้องเป็นยางเพราะว่า boost ไม่เยอะเหมือน วี หก เขาเลยต้องใช้เป็นยางก็พอแล้วการรัดข้อต่อของตัวท่อเนี่ยถือว่า ไม่ต้องกลัวท่อรั่วท่อขาดเหมือนตัวก่อนๆแล้วนะอันนี้ก็คือลูกค้าใช้งานยาวๆยังไม่เคยมีลูกค้ามาเคลมนะว่าท่อรั่วท่อขาดนะสำหรับตัวที่เป็น next gen หรือรุ่นปัจจุบันนะครับอ่ะแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับจับคู่กับไดชาร์จหรือ Alternator สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ดี เอ นะครับก็เป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่ที่การจ่ายไฟเนี่ยผมต้องบอกว่าค่อนข้างลึกมากเลยนะครับเราขับรถไปไหนเนี่ยชาร์จแบตมือถือชาร์จแบตโน้ตบุ๊ก ในเวลาเดียวกันเนี่ยถือว่าแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ยกระจายไฟค่อนข้างดีไฟไม่กระชากแล้วก็ไฟเสถียรด้วยในการจ่ายไฟนั่นเองนะถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ลูกใหญ่แล้วก็ราคาแพงแล้วก็เรานิยมใส่กับรถที่มีราคาแพงเช่นรถยนต์สปอร์ตรถยนต์ซูเปอร์คาร์เนี่ยใช้เป็น เอ จี เอ็ม ทั้งหมดนะครับ Ford เนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วนะครับเป็นกระบะเนี่ยตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล เอส แปดแสนกว่าบาทก็ให้แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม มาแล้วนะครับก็ถือว่า Ford เนี่ยเขามองเห็นความสำคัญของการใช้งานรถของลูกค้าเป็นหลักนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะแต่ แบตเตอรี่ตัวนี้ข้อเสียเขาคือราคานั่นเองนะลูกค้าจะมองว่าราคามันแพงนะลูกนึงเป็นหมื่นนะเปลี่ยนทีนึงนะแต่อายุการใช้งานเนี่ยก็สี่ปีขึ้นคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับ อ่ะท่อแอร์นะครับทำไมรถฟอร์ดต้องแอร์เย็นจัดนะเนี่ยดูการออกแบบของท่อแอร์เขาสิเนี่ยวิศวกรเขาก็ ไม่ให้ท่อมันติดกับเครื่องยนต์จนเกินไปนะในการทำให้เครื่องยนต์มันมีความร้อนท่อแอร์ความเย็นร้อนกับเย็นมาเจอกันนะเขาเลยต้องหนีห่างนะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะก็เรียกว่าเลยท่อแอร์ห่างกับเครื่องยนต์นะครับไม่ให้มันมีความร้อนติดกันนะครับกล่องฟิวส์ติดกับแบตแล้วก็ท่อแอร์นะก็คือโซนร้อนเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายขวาคือโซนเย็นนะแบตเตอรี่ฟิวส์ต่างๆกล่องฟิวส์อยู่ครบหมดนะครับเครื่องยนต์ประมาณนี้นะสำหรับ Everest Sport Package B นะครับก็เป็นรุ่นแพ็กเกจนะก็จะมีระบบความแตกต่างจากตัวเริ่มต้นนะครับ เทน Sport อย่างเงี้ยก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ทีด้านหน้าเราใส่เป็นกระจังหน้าของ Victor นะเขาเรียกว่าคันนี้ใส่เป็นชุดแต่ง Victor รอบคันนะกระจังหน้า Victor พร้อมไฟ แอล อี ดี สีขาวสามจุด เรียกว่าคิ้วอะไรคิ้วคิ้วตานะเออสวยเหมือนกันนะ แอล อี ดี แสงสีขาวนะเท่ๆเลยนะครับแล้วก็ซีกเนี่ยเขาจะเป็นซีกช่องเจ็ดช่องเลยนะถ้าเรามองผ่านๆเนี่ยนึกว่ารถรถจิ๊บรถจี๊ปใช่ไหมแต่ไม่ใช่นะนี่รถฟอร์ดนะแต่แต่งเป็นชุดแต่ง Victor นั่นเองนะก็ถือว่าสวยนะเป็นชุดแต่งที่ลูกค้านิยมใส่เยอะนะครับต้องบอกเลยว่าใส่เยอะมากนะรถฟอร์ดยี่สิบคันใส่ Victor ไปแล้วสิบห้าคันนะโอ้โหสวยเลยนะครับ ด้านล่างใส่ชุดแต่ง Victor แล้วก็ wrap สีส้ม Code Orange นะครับเนี่ยทั้งชุดแต่งทั้งรถทั้งสีรถใส่เดียวกันหมดเลยทำเป็นส้มตัดดำนะก็หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับทีนี้เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุด เซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุดนะครับแล้วเซ็นเซอร์มันมีอะไรบ้างกล่อง Adaptive Cruise Control ขับเองเบรกเองนะครับกล่องตัวนี้มีไว้ทำอะไรทำไว้เวลาเราสมมติว่าพี่จะขับรถไปเชียงใหม่นะทางตรงยาวๆ อยู่เส้นไหนอะเอาแค่เส้นอยุธยาแล้วกันนะไปเชียงใหม่นะอ่าอยุธยาวังอ่าอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีนะเจอทางตรงยาวๆนะแต่เราจะเราไม่ต้องไปขับความเร็วเกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะเดี๋ยวใบสั่งมานะครับก็ ใช้ระบบตัวนี้ได้นะครับ ขับเองเบรกเองนะเราตั้งความเร็วรถไปที่พวงมาลัยด้านซ้ายกดไปเลยนะจะล็อกความเร็วที่เท่าไหร่เอาไว้สักแค่ร้อยพอเดี๋ยวร้อยยี่สิบเดี๋ยวใบสั่งมานะเอาแค่ร้อยพอนะพอรถคันหน้าเขาขับประมาณร้อยร้อยหนึ่งรถเราตั้งไว้ร้อยหนึ่งรถเราเนี่ยจะขับตามรถคันหน้าในความเร็วที่ร้อยนะครับแต่ถ้ารถคันหน้าเขาเฉออกปุ๊บไปทางซ้ายรถเราเนี่ยก็จะกลับมาอยู่ที่ความเร็วร้อยที่เราล็อกไว้นั่นเองนะก็ถือว่าดีมากๆเลยตัวนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะขับเองเบรกเองแค่จับพวงมาลัยสายตามองไปที่ถนนนะไม่ต้องไปเหยียบเบรกและคันเร่งเลยรถจะทำงานเบรกเองขับเองแบบอัตโนมัติ แล้วก็พร้อมด้วยระบบ Adaptive Adaptive Cruise Control แล้วก็ระบบ Stop and Go ขับเองเบรกเองแล้วก็ออกตัวเองด้วยนะครับโอ้โหดีมากเลยระบบตัวนี้นะเรียกว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยจับพวงมาลัยให้มั่นสายตามองที่ถนนอย่างเดียวผู้ความปลอดภัยนะอ่าคันนี้นะครับ ก็อะไรแล้วก็จะมีระบบอีกอย่างหนึ่งคือ limit ก็คือการจำกัดความเร็วอันนี้ดีมากเลยนะเราไปอยุธยาอ่างทองเนี่ยโอ้โหใบสั่งมาเพียบเลยถ้าขับความเร็วเกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะก็จำกัดความเร็วได้เพราะว่ารุ่นนี้มันมีระบบ Adaptive ที่จะล็อกความเร็วจำกัดความเร็วเรากดพวงมาลัยด้านซ้ายเขาจะมีปุ่มให้เราเซตความเร็วไม่ให้เกินความเร็วที่กำหนดก็สามารถใช้งานได้นะครับเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับตัวนี้ก็ถือว่าจับคู่กับระบบที่เรียกว่า Adaptive ได้ดีมากๆเลยนะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี แสงสีขาวก็เลี้ยวตามล้อนั่นเองนะครับเลี้ยวซ้ายไฟไฟตัดหมอกติดเลี้ยวขวาไฟตัดหมอกติดโอ้โหแบบใช้งานสะดวกสบายเลยนะครับทีนี้มาด้านข้างนะครับด้านข้าง ของตัว Everest Sport Pack B เนี่ยก็ใส่ซุ้มล้อ Victor นะครับแบบนี้ คันนี้แต่ง Victor รอบคันนะครับ Victor ซุ้มล้อหยักสี่นิ้วแบบนี้นะครับก็สีดำเงาส้มตัดดำนะครับคันนี้ช่วงล่างช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้โหลดไม่ได้ยกใช้ช่วงล่างเดิมทุกอย่างเลยจากโรงงานเลยนะครับ ช่วงล่างเนี่ยไอตัว sway bar หรือที่เราเรียกปีกนกเนี่ยเป็นปีกนกคู่อิสระบนล่างนะครับทำไมรถฟอร์ดมันต้องมีปีกนกคู่อิสระบนล่างแบรนด์อื่นไม่เห็นมีปีกนกคู่เลยนะครับมันมีช่วยอะไรข้อดีมันคืออะไรผมจะบอกว่าเนี่ยคือความสำคัญความปลอดภัยของรถลูกค้าเลยนะครับปีกนกคู่อิสระบนล่างก็เป็นเหมือนกล้ามนะพี่ในคันที่เราแบบเข้าโค้งด้วยความเร็วขับ ขับแบบเรียกว่าขับสวิสวัสดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยปีกนกมันเป็นเหมือนตัวดึงตัวยึดให้รถมันมีการ smooth ที่ดีขึ้นและลดการสั่นของช่วงล่างนะครับทำให้รถมันมีการ smooth ที่ดีนะครับแล้วก็ลดการกินหน้ายางด้วยนะถือว่า ปีกนกเนี่ยมีส่วนช่วยในหลาย ๆ ด้านสำหรับตัวช่วงล่างรถนั่นเองนะครับแล้วถ้าเรายกปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนปีกนกอีกปีกนกก็มีหลายหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะที่เห็นแดงๆเนี่ยคือปีกนกตัวนี้นะแล้วก็มีด้านล่างอีกหนึ่งชิ้นก็คือปีกนกคู่อิสระบนล่างนะครับเป็นเหมือนตัวช่วยให้รถเนี่ยมันมีสรีระที่ดีขึ้นการยึดเกาะที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ใส่ยางโตโย เอ ที สาม นะครับโตโยเนี่ยต้องบอกว่ารถฟอร์ดเนี่ยทุกรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือเอเวอเรสต์เนี่ยมาโตโยหมดแล้วนะ ตอนนี้เป็นเหมือนแบรนด์แบรนด์สินค้าเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นแบรนด์แบบ buddy กันแล้วฟอร์ดก็ต้องใส่กับโตโยนะเป็นแบรนด์อื่นใส่ยางยี่ห้ออื่นไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องโตโยอย่างเดียวนะครับโตโยมีสองมีสองรุ่นมี เอ ที สาม มี อาร์ ที นะครับแล้วก็มี เอส ที สาม เอส ที สาม เนี่ยจะเป็นลายสปอร์ตนะครับถ้า เอ ที สาม จะเป็นยางเกรดเกรดทางเรียบมากกว่าถ้า อาร์ ที ก็จะเป็นแนวออฟโรดไปก็ลูกค้าก็เลือกได้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ อันนี้ใส่ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ ไอสีฟ้าเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเหมือนคราบคราบที่ติดไว้เวลาเรา ถ้าถ้าถ้าเราซื้อยางเนี่ยถ้าเราเป็นเป็นคราบขาวเนี่ยแสดงว่ายาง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 เก่าแล้วถ้าเป็นคราบสีน้ำเงินแบบนี้แสดงว่าเป็นยางใหม่ยังไม่ผ่านการใช้งานเขาก็ขีดให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ถ้าเราล้างปุ๊บมันก็จะเป็นสีขาวนะครับอ่ะยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ คันนี้จับคู่กับ Mac Oasis Off-Road นะครับเป็น Mac ขอบ ยี่สิบ แล้วก็ก้าน วาย สีดำเงาด้วยนะก็ถือว่าเป็นลายใหม่นะครับตอนนี้ อ่าแล้วก็เป็นลายที่เรียกว่า ถือว่าสวยงามนะเป็นสีดำเงาลายสวยๆนะมีหลายลายให้ลูกค้าเลือกเยอะมากเลยยิ่ง Oasis นะหูลายแม็กเพียบเลยนะครับเป็นร้อยลายเลยนะจะได้ลายไหนนะอย่าเอาก้านวายห่างกันก้านวายถี่กันหรือจะเอาก้านตรงหรือจะเอาก้านโค้งมีแบบทุกอย่างนะให้เราเลือกร้อยลายเลยนะเลือกกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยบางทีส่งให้ลูกค้าลูกค้าดูตาลายเพราะแม็กนี่แหละนะครับ แล้วก็ระบบดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังนะมีดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับระบบเบรกเดิมของ Ford Everest เนี่ยเขามีอะไรบ้าง เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี แล้วก็ระบบ อาร์ โอ เอ็ม อ่ากันรถพลิกคว่ำแล้วก็มี เอช แอล เอ ด้วยนะครับถือว่าระบบปลอดภัยเนี่ยครบเลยนะเรียกว่าช่วงล่างเนี่ย Ford เนี่ยเขาให้มาดีอยู่แล้วหรือถ้าเราจะไม่พอช่วงล่างเราเปลี่ยนปั๊มเบรกไฟฟ้า Brembo ก็ได้นะเพิ่มระบบความปลอดภัยให้รถมันเบรก smooth ขึ้นอ่าระยะการเบรกก็สั้นลงนะเพราะว่าเนี่ยจานเบรกเดิมเนี่ยเขาแค่เท่าไหร่สามร้อยสามสิบมิลสี่ pot หน้าสี่หลังสองถ้าเราเปลี่ยนเบม Brembo ไปแล้วเนี่ยจะได้ จานใหญ่ขึ้นสี่ร้อยสิบ หก pot หลังสี่ pot การเบรกรถมันก็สั้นลงนั่นเองนะครับถ้าลูกค้าเน้นความเร็วนะผมแนะนำเปลี่ยนเบรกไฟฟ้า Brembo เลยแต่งครั้งหนึ่งจบเลยนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับช่วงล่าง Everest Sport นะครับมาด้านข้างกันหน่อย ด้านข้างก็มีกล้องสามร้อยหกสิบมีไฟสองเท้านะครับเวลาเราเปิดรถกลางคืนเนี่ยไฟตัวนี้จะเป็นแสงสีขาวให้เราเห็นเวลาเราเปิดเปิดไฟกลางคืนมาเปิดรถกลางคืนเนี่ยก็จะมีไฟไฟแสงสีขาวตัวนี้ สว่างชัดเจนแน่นอนมีเซ็นเซอร์ blind spot นะครับในการจุดเตือนมุมอับรถเวลาเราขับกลางคืนเนี่ยถ้ามีรถมาด้านข้างซ้ายขวาก็จะเห็นเป็นไฟกระพริบสีส้มตรงกระจกเป็นเซ็นเซอร์ blind spot เตือนให้เรารู้นะครับว่ารถมาด้านข้างซ้ายขวานะครับคันนี้ก็ใส่ข้อเบ้าลงมือเรียบร้อยสีดำเงาใส่กันสาดเรียบร้อยแล้วติดฟิล์มนะเดี๋ยวติดฟิล์มเสร็จก็ส่งมอบลูกค้าได้นะครับ และกุญแจก็เป็นแบบ keyless นะฮะกุญแจเป็นแบบ smart keyless เราสามารถเอากุญแจอยู่ที่ตัวเราเลยนะแล้วก็ล้วงเปิดประตูรถได้เลยแล้วก็สามารถล็อกรถแบบเขาเรียกว่าแบบ keyless ได้นะครับนี่กุญแจรถนะครับล็อกรถ อ่าเราจะล้วงเปิดประตูรถจะล้วงแบบไหนก็ได้นะจะล้วงจะล้วงบนล้วงล่างล้วงได้หมดเลยนะครับอ่า ในด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็ไม่มีอะไรนะก็เป็นดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังสี่ล้อนะช่วงล่างผมต้องบอกว่า Ford เนี่ยเขามี Wad Link นะ Wad Link เนี่ยเป็นเหมือนกล้ามคอยยึดรถไว้ก็เหมือนปีกนกคู่หน้านะครับแบรนด์อื่นเขาจะเป็น five link four link multi-link Ford เนี่ยเป็น Wad Link นะครับเป็นเหล็กสองข้างซ้ายขวาติดยึดกับเพลารถด้านท้ายนะครับก็เพื่อให้รถนะมันลดการสั่นลด smooth ขึ้นเวลาเราเข้าโค้งด้วยความเร็วกระโดดเหินต่างๆเนี่ย Wad Link จะเป็นเหมือนตัวดึงตัวดึงให้รถเนี่ยมันมีการ ทรงตัวที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็เสริมความปลอดภัยให้เรานั่นเองนะครับเป็นหลักการง่ายๆเลยนะอ่ะทีนี้ในส่วนของด้านท้ายนะครับด้านท้ายคันนี้ใส่เขาเรียกว่าไฟ Cayenne ด้วยนี่ด้านท้ายเลยนะ ใส่ไฟยาว Cayenne นะ อ่าถ้าเราถ้าเราไม่เห็นถ้าเราเห็นไฟตัวนี้กลางคืนนึกว่า Porsche Cayenne ใช่ไหมแต่ไม่ใช่นะหรือเป็นอะไรฮาวาฮาวานะเออนี่นะเท่เลยนะฟอร์ดก็ทำได้นะแบบนี้นะครับไฟ signature Everest Sport นะครับแล้วก็ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้อ่ะไฟสวยๆนะครับแล้วก็มีไฟท้ายด้วยนะตัวนี้นะเป็น แอล อี ดี เป็น แอล อี ดี นะเออเวลาเราถอยหลังคำว่าเอเวอเรสต์จะเป็นไฟสีขาวนะแล้วก็ถ้าเราเบรกก็จะเป็นเอเวอเรสต์สีแดงนะเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนทั้งไฟคาดท้ายเปลี่ยนทั้งไฟนี่ไฟยาวสวยเลยคันนี้นะครับแต่งเต็มระบบเลยนะครับอ่ะด้านท้ายก็มีคำว่าสปอร์ตเป็นอะคริลิกสีดำด้านกล้องถอยหลังมีกล้องทั้งหมดสี่จุดนะครับด้านหนึ่งข้างสองอ่ะเป็นสามและด้านหลังอีกหนึ่งเป็นสี่นั่นเองนะดูรอบคันได้นะภายในนี่ไฟฟ้าฝาท้ายไฟฟ้านะครับไม่ต้องทำอะไรกดรีโมทก็ได้หรือกดตัวฝาท้ายก็ได้ไม่มีไม่มีแฮนด์ฟรีเท้าเตะแล้วนะรุ่นนี้ยกเลิกไปแล้วนะครับอ่ะนี่เราใส่พื้นปู เขาเรียกว่าพรม หก ดี ให้ลูกค้าด้วยเป็นพรมสีดำแล้วก็เดินด้ายสีน้ำเงินนะครับโอ้โหแบบหรูหราพรีเมียมเลยนะแบบนี้นะครับมีตะข่ายกันสัมภาระให้ด้วยนะโอ้โหแบบกันของไหลนะเวลาเราไปเก็บของแรงต่างนะครับอ่ะเบาะแถวสองแถวสามพับนอนได้นะแถวสองเนี่ยพับแบบหกสิบ สี่สิบเบาะแถวสามพับแบบห้าสิบ ห้าสิบนะครับเราวันหยุดสุดสัปดาห์เราไม่ได้ไปไหนพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลไปแคมปิ้งเนี่ยสามารถขนสัมภาระไปได้เลยนะหรือเราไปต่างจังหวัดเราขี้เกียจหาโรงแรมเช่านอนแล้วก็นอนแม่งในรถเลยจบนะโอ้โหแบบดีมากเลยนะรถฟอร์ดแง้มกระจกหน่อยนะถ้าเราสตาร์ทรถนอนนี่อาจจะเสียชีวิตได้นะครับก็แง้มกระจกลงนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเราบรรทุกผู้โดยสารเนี่ยสามารถนั่งได้ถึงเจ็ดที่นั่งเลยนะโอ้โหแบบใช้งานได้สะดวกสบายเหมาะกับเป็นรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์นะสำหรับ Ford นั่นเองนะครับเนี่ยภายในกว้างขวางนั่งเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูภายในของตัวรถบ้างว่า เป็นแบบไหนนะฝั่งคนขับนั่นเองนะครับอ่ะไปดูภายในกัน อ่ะเดี๋ยวเบาะเบาะแถวที่สองนะผมแนะนำลูกค้าหน่อยนะมีลูกค้าถามเยอะมากเลยว่าเออออกรถเนี่ย บางทีบางทีแบบไม่ได้ซื้อรถที่ฟอร์ดเกษตรนะไปซื้อรถที่สาขาอื่นนะเซลล์ไม่ได้บอกว่ามันเบาะแถวสองเนี่ยมันพับยังไงนะเบาะแถวสองนะถ้าจะเอียงสี่สิบห้าองศานะประมาณนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือเอียงสี่สิบห้าองศาจะให้ผู้โดยสารขึ้นเบาะแถวที่สามเนี่ยเราก็ดึงมาข้างหน้าหน่อย เออให้มันเป็นที่ขึ้นเบาะแถวสามนะครับหรือถ้าพับนอนราบ ก็กดตัวนี้นะกดตัวนี้นะครับนี่กดพับนอนราบแบบนี้เลยนะเราก็สามารถหาผ้าพื้นนอนมานอนได้เลยวันหยุดสุดสัปดาห์ก็นอนแคมปิ้งอะไรได้นะครับ อันนี้สีรถเป็นรถเดิมเป็นสีอลูมิเนียม silver แล้วเรา wrap เป็นสีส้มนะ Code Orange นะครับการเก็บรายละเอียดเนี่ยดูได้เลยว่างานเราดีแค่ไหนนะลูกค้าบอกว่าบางที wrap สีแบบ ราคาหลักหมื่นอันนี้ไม่ใช่หลักหมื่นนะอันนี้หลักเกือบครึ่งแสนเลยนะแต่ก็คือว่าสวยงามเลยนะอันนี้คือดีมากๆเลยนะครับโอ้โหแบบผมคิดว่าถ้าไม่เห็นภายในนึกว่ารถคันนี้ทำสีมานะอันนี้สีติ๊กเกอร์ที่เรา wrap ให้ลูกค้าเกรดนำเข้าแล้วก็เป็นเกรดที่มา wrap สีรถโดยเฉพาะด้วยนะครับอ่ะภายในคนขับมีอะไรบ้างนะภายในนะครับ อ่ะคันนี้เป็น Everest Sport Package B นะครับอ่านี่ดูจอ จอคนขับนี่ สิบสองจุดสี่ นิ้วเลยนะจอใหญ่ๆเลยนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับใช้งานได้ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารคนนั่งนั่นเอง อ่ะ ไฟออโต้นะครับมีการปรับไฟเรือนไมล์หน้าจอบวกลบการปรับเลนไฟถึงสี่ระดับตัวนี้ก็ปรับได้เลยนะแล้วก็เปิดฝาท้ายไฟฟ้าฝั่งผู้โดยสารคนขับก็ได้นะครับ อ่ะและทีนี้นะครับพวงมาลัยหน้าจอเนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้าเราขับไปเชียงอ่าไปเชียงใหม่แล้วกันเออแล้วไปอยุธยาเส้นสิงห์บุรีอ่างทองถ้าเรากลัวจับความเร็วเกินใช้ตัวนี้ได้เลยนะพี่นี่ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ limit ตัวนี้นะครับก็คือการจำกัดความเร็วนั่นเองนะไม่ให้โดนใบสั่งนั่นเองนะเราจะจำจำกัดไปที่อะไรนะ ร้อยยี่สิบเนี่ยถ้าขับเส้นสิงห์บุรีอ่างทองเนี่ยโดนใบสั่งมาแน่เราจำกัดไปเลยนี่กดกด limit แล้วกดเซตบวกไว้นะครับ เออแล้วก็ล็อกว่าให้มันสักประมาณร้อยร้อยพอร้อยพออย่าให้เกินร้อยยี่สิบเดี๋ยวโดนใบสั่งนะนี่ร้อยร้อยหนึ่งนะรถก็จะวิ่งได้แค่ร้อยเท่านั้นนะไม่สามารถเหยียบความเร็วเกินฝ่านี้ได้แล้วนะรถมันจะอื้อและถ้าถึงร้อยนั่นเองนะครับ lane keeping เออถ้าเจอทางตรงยาวๆบางทีเราง่วงอาจจะเผลอหลับในได้ตัวนี้ก็เปิดระบบไว้นะครับ กันรถออกนอกเลนถ้าเราขับความเร็วที่หกสิบขึ้นไปเนี่ย ระบบรถเนี่ยไอตัว lane keeping เนี่ยมันจะทำงานโดยอัตโนมัติถ้าเราเลี้ยวแล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวพวงมาลัยมันดึงกลับให้เลยนะเราบางทีเราตกใจนะเฮ้ยพวงมาลัยเป็นไรอันนี้มันเป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยไม่ให้ขับรถตกข้างทางนะถือว่าดีมากๆเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ Adaptive อย่างที่ผมบอกคือขับเองเบรกเองก็จะเป็นปุ่มที่เรียกว่าไม่ให้รถ ชนกับรถคันหน้านะครับตัวนี้เราแค่จับพวงมาลัยสายตามองถนนให้มั่นนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเราเปิดระบบ Adaptive เนี่ยระบบตั้งความห่างรถคันหน้าเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยเซตว่าเราจะตั้งความห่างเท่าไหร่นะครับหนึ่งขีดสี่ขีดสามขีดสองขีดเราก็เลือกได้เลยนะก็ถือว่าฝั่งซ้ายก็จะเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับด้านขวาก็จะเป็นระบบที่เรียกว่าเป็นการตั้งค่าของตัวรถหรือการเซตค่าต่างๆของตัวรถนะครับ แล้วกดสามขีดตัวนี้ก็จะมีคำว่า My View เดินทางน้ำมันโหมด Off Road การลากจูงนะตำแหน่งการตั้งค่าต่างๆเนี่ย อ่ะก็อยู่ที่หน้าจอหมดเลยนะแล้วก็รุ่น Euro ไฟว์ เนี่ยเขาจะมีการเติมสาร AdBlue แล้วนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างที่ต้องดูนะ เราเข้ามาที่โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์เนี่ยก็จะมีคุณภาพของน้ำมันเครื่องนะ คุณผู้หญิงที่ไม่ค่อยชอบเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดเนี่ยเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆเลยนะ เราสามารถดูจากจอได้เลยนะเนี่ย กดสามขีดแล้วก็มาที่มาที่คุณภาพของน้ำมันเครื่อง เราดูได้เลยว่าคุณภาพคุณภาพของน้ำมันเครื่องรถเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่ายนั่นเองง่ายๆมากๆเลยนะ เราไม่ต้องไปเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดให้มันยุ่งยากแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็ดูสาร AdBlue นะครับว่า กี่เปอร์เซ็นต์กี่กิโลที่เราต้องถ่ายนะก็ดูจากข้อมูล AdBlue ตัวนี้ได้นะครับ อ่ารถคันนี้จะใช้สาร AdBlue ถึง เจ็ดพัน โลนะครับเราก็สามารถเติมสาร AdBlue อีกหนึ่งครั้ง สามารถซื้อได้ที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศมาเติมสาร AdBlue แล้วก็เราเองสามารถเติมเองได้ด้วยนะครับเขาจะมีถังแล้วก็มีสายหยอดไปที่ถังของสาร AdBlue นะครับก็ดูจากจอได้หมดเลย ถือว่าง่ายๆเลยนะไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปอะไรละกดมาที่หน้าจอได้หมดเลยนะครับ ทีนี้จอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วนะครับต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ เราเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์เนี่ยเราก็สามารถ อ่าจูนมาที่จอ Sync สิบสอง นิ้วได้ต่อพวก Apple CarPlay ได้หมดเลย ลิงก์ผ่านจอแบบไร้สายนะครับ ลูกค้าก็เชื่อมต่อฟังเพลง แต่จอเนี่ยจะไม่สามารถอัดวิดีโอได้ดูวิดีโอได้นอกจากเราไปซื้อกล่อง Android Box เสียบ ยู เอส บี ก็สามารถดูที่จอ Sync สิบสอง ได้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นจอที่สร้างความบันเทิงในเวลาเราขับขี่รถติดนานๆเนี่ยขับต่างจังหวัดเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับอ่าการตั้งค่ามีอะไรบ้างเนี่ยการตั้งค่าเรา ไม่รู้จะไปตั้งอะไรก็ไม่ต้องไปตั้งเพราะว่าการตั้งค่าเนี่ยเขาเปิดระบบให้หมดแล้ว ถ้าเราไม่ชอบระบบตัวไหนเราก็ปิดเอานะครับแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ดูกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคัน จะดูมุมไหน มุมตรงมุมข้าง มุมกลาง มุมซ้ายเนี่ยดูได้หมดเลยที่จอ สิบสอง นิ้ว ถือว่าคันนี้มีแพ็กเกจก็จะมีกล้องรอบคันให้นะครับอ่ะแอร์ออโต้แยกซ้ายขวานะครับนี่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายอันนี้อ่า และจะต้องบอกว่าไม่ต้องมาเถียงกันแล้วในรถเออแฟนอาจจะชอบอุณหภูมิเย็น อ่าสามีอาจจะชอบอุณหภูมิอุ่นก็แยกกันไปเลยซ้ายขวาไม่ต้องไม่ต้องไปแย่งกันแล้วไม่ต้องไปเถียงกันแล้วฝั่งใครฝั่งมันเลยนะครับแฟนจะเท่าไหร่นะครับสามีให้เท่าไหร่เนี่ยก็เลือกเองสัมผัสเองจบหมดเลยจบทุกอย่างนะครับเป็นออโต้แยกซ้ายขวาอยู่แล้วที่ชาร์จ wireless ยู เอส บี ได้ซีให้ครบเลยนะครับอ่าทีนี้เกียร์ออโต้หก speed นะครับ มีเกียร์ manual สามารถใช้เป็น Select Shift ได้ถึงหก speed อ่าเวลาเราขึ้นเขาขึ้นทางชันเงี้ยเราไม่อยากใช้เกียร์ออโต้และใช้ manual เลยเลยตัวนี้บวกลบบวกเกียร์เป็นแบบ Select Shift หก speed เลยเบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะครับ มีระบบ auto start stop ให้เข้ามาสำหรับรุ่นที่เป็น Euro ไฟว์นะการปรับโหมด สี่ โหมดเลยนี่กดเรากดรูปโหมดตัวนี้หน้าจอเขาจะขึ้นให้เราเลือกโหมดถึง สี่ โหมดสำหรับขับ สอง นั่นเองนะปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงถนนลื่นนะก็ สี่ โหมดในการปรับโหมดนั่นเองนะครับ อ่าโหมดอื่นก็เป็นระบบ traction control นะครับเป็นระบบป้องกันลูกตัวล้อฟรีอยู่แล้วนะครับระบบปิดเซ็นเซอร์รอบคันนะอันนี้เลยปุ่ม P ตัวนี้นะ ลูกค้าบางท่านจะคิดว่าเอ้ยรุ่นสปอร์ตมีระบบช่วยถอยจอดได้เหรอเฮ้ยมันขึ้นหน้าจอว่าระบบช่วยจอดอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นระบบเตือนเซ็นเซอร์รอบคันนะถ้าเราขับรถไปเนี่ยถ้ามีมอไซค์มาวิ่งวิ่งข้างๆถ้ามันเสียงรบกวนเกินไปเรารำคาญเราก็ปิดตัวนี้ได้นะ ปิดเซ็นเซอร์รอบคันนะหรือจะเปิดก็ได้ ถ้าเราชอบชอบเสียงมันติดตัดแล้วก็เปิดไปเลยก็ได้ก็อยู่ที่เราใช้งานได้เลยนะครับ ภายในประมาณนี้สำหรับ Everest Sport ก็เป็นรถที่ยอดฮิตแล้วก็ขายดีด้วยนะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท ถ้าลูกค้าดูคลิปผมนี้นะ และอยากได้ Everest แบบนี้มาแต่งแบบนี้นะ สี Code Orange สี Raptor แบบนี้สนใจมีเบอร์โทร แล้วก็ ไอ ดี Line อยู่ด้านล่างคลิปผมนี้นะ โทรมาได้เลยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้ เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับ จองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ ช่วยกันทำมาหากินนะช่วยอะไรว่าอะไรช่วยกันทำมาหากินนะเราจะได้แบบมีรถสวยๆให้พี่เพจได้ดูในทุกๆวันนั่นเองสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ